สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิไปที่เลขเด่นบนสองตัวนะครับในเลขชุดนี้นะครับเนาะมีเลขอยู่สองตัวนะครับในเลขชุดนี้ก็จะเข้าสิบหน่วยนะครับจะมีเลขเก้าหรือไม่นะครับถ้าไม่มีเลขเก้านะครับเนาะในสิบหน่วยในชุดนี้เฮาก็จะเป็นหลักสิบทันทีเลยนะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับผมเป็นเลขเดินต่อเนื่องนะครับหลายงวดแล้วนะครับเนาะเป็นสิบของวันแล้วนะครับสำหรับในเลขชุดนี้มีสองตัวนะครับเข้าสิบหน่วยเท่านั้นนะครับเนาะเข้าสิบหน่วย นะครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบไหนนะครับจะได้เป็นตัวไหนนะครับจะได้เลขอะไร นะครับผมสำหรับในเลขชุดนี้นะครับการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักหน่วยบนสองครั้ง แล้วก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่สองร้อยสามร้อยสิบ ครั้งที่สี่แล้วก็หน่วยสี่สองครั้งนะครับแล้วเลขตัวนี้เดินไปสองตัวหนึ่งสองไปเลยนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับ การประมวลผลนะครับเนาะใช้หลักแสนสองครั้งก็เลขแปดแปดสองครั้งเป็นหกนะครับ หลักพันเลขหนึ่ง หลักร้อยเลขแปด หลักหน่วยเลขสองสองครั้งเป็นสี่ร้อยสิบหน่วยครั้งที่สองก็หนึ่งสี่สองนะครับหนึ่งสี่สอง ร้อยสามเลขแปดนะครับแล้วก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่สี่ก็ร้อยสิบก็ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหลักหน่วยสองครั้งก็เลขสองสองครั้งเป็นสี่นี่ครับตำแหน่งนี้ บอกกันเลยนะครับ หกบวกแปดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นห้าห้าบวกสี่เป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองเป็นหกบวกแปดเป็นสี่สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ศูนย์บวกสี่ได้สี่ไปอีกหนึ่งเป็นห้าสี่กับห้าสองตัว สี่กับห้านะครับเนาะก็จะมาที่เลขห้านะครับในหลักหน่วยนะครับ ชุดนี้จะเข้าสิบหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้หกกับเจ็ด ได้หกกับเจ็ดนะครับมาที่เลขหกนะครับ ในหลักหน่วยนะ งวดต่อมานะครับสี่กับห้านะครับ สี่กับห้ามาที่เลขสี่นะครับ ในหลักสิบนะครับ งวดต่อมาได้หกกับเจ็ดนะครับมาที่เลขเจ็ด ในหลักสิบ งวดต่อมานะครับ ได้ห้ากับหกห้ากับหก หกนะครับ มาที่หลักหน่วย ไปที่สิบหน่วยนะครับหลักร้อยไว้ก่อนเนาะ เอางวดต่อมานะครับเนาะ เจ็ดกับแปดนะครับ ได้เจ็ดกับแปดแปดมาหลักหน่วยนะครับ แปดมาหลักหน่วยเนาะ งวดต่อมานะครับได้สี่กับห้า สี่กับห้าสองตัวนี้มาสิบหน่วยเลยนะครับ หนึ่งสี่ห้านะครับ งวดต่อมานะครับหนึ่งกับสองนะครับสองมาหลักหน่วย งวดต่อมานะครับ ได้สี่กับห้านะครับ ห้ามาหลักหน่วย งวดต่อมาได้ห้ากับหก หกมาหลักหน่วยครับ งวดต่อมานะครับได้หนึ่งกับสอง สองมาหลักหน่วยครับ งวดล่าสุดนี่นะครับเราได้สองกับสาม เลขสองมาหลักสิบ นะครับ นี่ครับ ในชุดนี้ สำหรับในงวดนี้นะครับ การประมวลผลนะครับเราใช้หลักแสนสองครั้ง หลักแสนก็คือเลขหนึ่งสองครั้งก็ได้สอง ได้สองนะครับ หลักพันหลักร้อยพันหลักร้อยก็จะเป็นสี่กับหก สี่กับหกสองตัวนี้ สี่หกนะครับ แล้วก็หลักหน่วยบนสองครั้งเลขเก้าสองครั้งได้แปด แล้วก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่สองก็คือหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า ร้อยสามเลขสี่นะ ร้อยสิบครั้งที่สี่ศูนย์กับสี่ ศูนย์กับสี่ หน่วยสี่สองครั้งก็เลขหนึ่งสองครั้งได้สอง นี่นะครับ ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับจะได้ เลขอะไรนะครับเนาะ สองบวกสี่เป็นหกบวกหกเป็นสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ บวกห้าได้ห้าห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวก เก้าบวกสาม ไอ้เก้าเก้าบวกสี่เป็นสาม นะสามบวกสองก็ได้ห้านะ ได้ห้านะ ห้าไปอีกหนึ่งก็เป็นหก ได้ห้ากับหกนะครับ สิบหน่วยไม่มีเก้านะครับ ในงวดนี้นะครับได้ห้ากับหกนะครับถ้าได้ห้ากับหกนะครับเราฟันธงเลขหลักหน่วยไปที่เลขเก้านะครับเพราะฉะนั้นห้ากับหกสองตัวนี้ต้องอยู่หลักสิบ ต้องอยู่หลักสิบนะครับ นะครับในสูตรหลักของเรานะครับเนาะในสูตรหลักของเรานั้น นะครับ ตัวที่เราจับมาเนาะนะครับในตัวเด่นก็จะเป็นตัวนี้ ห้ากับหก ห้ากับหกเนาะ มันก็ชนตัวนี้เนาะหลัก ตัวนี้นะครับมันเป็นเลขเด่น สิบหน่วยนะ สิบหน่วยนะครับ ห้า หก ในหลักหน่วยก็มีห้าหกนะครับแต่เราฟันเลขเก้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นห้ากับหกต้องมาอยู่หลักสิบ ห้ากับหกก็ต้องมาอยู่หลักสิบนะครับ นี่ครับเนาะห้าหกมาอยู่หลักสิบเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในหลักสิบตัวนี้ไม่ได้หกกับเจ็ด ได้หกกับเจ็ดมันก็ชนหกนะครับชนหก ชนหกนะครับแต่เราจะใช้ตัวกันนะครับสองตัวนี้ห้ากับหกนะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นห้ากับหก ในหลักสิบนะครับ ฟันไปที่ห้ากับห้ากับหกนะครับ เพราะฉะนั้นเลขก็จะมีอยู่สองคู่นะครับสองคู่เท่านั้นก็คือ ห้าเก้ากับหกเก้ามีสองคู่นะครับ ในชุดนี้นะครับในวันนี้นะครับ ฟันไปที่ห้ากับหกนะครับในหลักสิบสองตัว เอามาจับคู่กับเก้ามีสองคู่เท่านั้นนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับคู่เด่นสองตัวบนในวันนี้ก็จะมีอยู่สองคู่นะครับ ก็คือห้ากับหกนะครับ ไปที่ชุดนี้เลยนะครับห้าเก้าหกเก้าสองคู่นี้นะครับ ห้าเก้าหกเก้าสองคู่นี้ หลักสิบเป็นเลขสี่นะครับเด่นสี่รองเก้ารองศูนย์ นะครับก็จะเป็น ห้ากับหกในชุดนี้เข้าแต้มด้วยนะครับเข้าแต้มด้วย นะครับห้าเก้า เข้าสี่แต้ม หกเก้าเข้าห้าแต้ม อันนี้เป็นแต้มนะครับ แต้มสี่กับแต้มห้านะครับ เข้าสองแต้มนี้เลย สำหรับในคู่เด่นนะครับ ห้าเก้าหกเก้า อ่าเพื่อนๆว่าชอบห้าสามนะครับไปก็ชอบห้าสามเหมือนกันนะครับห้าสามห้าห้าแล้วก็เก้าเก้านะสามคู่นี้ห้าห้าห้าสามเก้าเก้า นะครับ แต่คู่เด่นตัวนี้ออกมานะครับห้าเก้ากับหกเก้านะครับห้ากับหกเนาะในชุดนี้นะครับมันจะเข้าสิบหน่วยนะครับ มันเข้าสิบหน่วยนะครับ ห้ามาหน่วยหกมาหน่วยสี่มาสิบเจ็ดมาสิบหกมาหน่วยแปดมาหน่วยสี่ห้ามาสิบหน่วยสองมาหน่วยห้ามาหน่วยหกมาหน่วยสองมาหน่วยแล้วก็สองอีกมาสิบนะครับงวดนี้ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกเนาะ เด่นสิบหน่วยนะครับในสองตัวนะครับ นะครับผมสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ ไม่มีเก้า เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขก็อยู่ในโซนเดียวกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเรามั่นใจว่าเลขชุดนี้นะครับ เลขชุดนี้ ต้องเข้านะครับ ต้องมานะครับ ในสิบหกคู่นี้นะครับต้องมาเพราะว่าเลขอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับบางทีเราอาจจะจับไม่ถูกแต่ตัวเด่นเนี่ยชัดเจนออกมาที่ตัวนี้ถ้ามันเพี้ยนไปตัวอื่นก็อยู่ในชุดนี้ นะครับหรือบางทีอาจจะเป็นเก้าห้าเก้าหกตัวกลับ ก็มีตัวกลับความเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเลขมันตัวเดียวกันห้าหกสองเก้า ห้าหกสอง ห้าหกสองเก้า ห้าหกสามเก้าต่างกันตัวเดียวนะครับก็คือสองกับสามเท่านั้นนะครับ ในเลขสองหลักสิบกับหลักหน่วยชุดนี้นะครับเนาะ เอานะครับผมสำหรับในตัวเด่นนะครับหลักสิบมาฟันไปที่สองตัวนี้ห้าหกห้าหกนะครับสองตัว ห้าหกนะครับ ในวันนี้เนาะนะครับผม ชนตัวนี้เลยนะครับสูตรนี้เดินดีเดินต่อเนื่องนะครับเดินมาหลายงวดมากนะครับสิบกว่างวดแล้วนะครับ นี่นะครับเนาะ เดินแบบนี้เลยในเลขสองตัวนะครับ สิบหน่วยนะครับสิบหน่วยบนนะครับ เข้าสิบหน่วยงวดนี้ ฟันไปที่หลักสิบเพราะว่าหลักหน่วยเก้ายึดไปแล้วนะครับ ก็มีสองคู่ห้าเก้าหกเก้านะครับ เอาในคลิปต่อไปนะครับเนาะเราจะคอยมาเบิ่งในเลขสามตัวนะครับเนาะหลักร้อยจับหลักร้อยนะครับ หลักสิบได้สองตัวหลักหน่วยได้หนึ่งตัวหลักร้อยได้สามตัวสามสองหนึ่งเป็นไงเยอะไหมสามสองหนึ่งนะครับฟันไปที่เลขสี่ก็มีตัวเดียวหลักร้อยนะครับสี่ ห้าเก้า สี่หกเก้า นะครับหรือว่าจะเป็นเก้าหกเก้าห้าเก้านะนะครับตัวนี้เนาะ หรือจะเป็นศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกเก้า สี่ห้าเก้าสี่หกเก้า เก้าห้าเก้าเก้าหกเก้าเอา นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในวันนี้เนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะสำเนียงเนาะในหลักสิบของเราได้แล้วนะครับห้ากับหกสองตัวนะครับชัดเจนในตัวนี้นะครับในสูตรสองตัวนี้เป็นเลขหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสำเนียงเนาะลาไปเลยสวัสดีครับ